ในคืนหนึ่ง ขณะอเล็กกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่บนเตียง คาเทียก็เข้ามาอย่างเช่นเคย ทั้งสองนอนเตียงเดียวกันมาตั้งแต่พาคาเทียมาอยู่บนตึกแห่งนี้ อเล็กจากไม่ชินก็กลายเป็นชินไปแล้ว เพราะปกติไม่ชอบให้ใครนั้นมานอนบนเตียงของตัวเอง คนอ่อนกว่าคลานเข้ามาเอาภาพวาดด้วยดินสอมาให้ดู เชิงอวดเบาๆ นี่ผมทำเสร็จแล้ว รูปฉันเหรอ ตอนไหน เมื่อ3 วันก่อนนะ ตอนคุณนั่งทำงาน ผมแอบถ่ายรูปเอาไว้ ขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ขอคุณก่อน ผมแค่อยากหาของขวัญให้กับคุณนะ เห็นว่าธุรกิจที่รัสเซียคืบหน้าไปเยอะ มีคนเอาของขวัญมาแสดงความยินดีกับคุณมากมายเลย แต่ผมยังไม่มีเงินเดือน ก็เลยให้แทนใจไปก่อนนะครับ คาเทียตอบกึ่งแสดงความยินดี กึ่งรู้สึกผิด แต่เพราะความปรารถนาอยากให้ของขวัญกับอเล็ก เขาจึงต้องแอบทำทั้งที่รู้ว่าเจ้าตัวไม่ชอบให้ใครนั้นมาแอบถ่ายภาพตัวเองก็ตาม ฝีมือว่าที่จิตรกรเอกหรือเปล่านะ กลายเป็นสนใจในภาพวาดเสียแบบนั้น เขามองสีหน้าของคาเทียที่ระบายยิ้มออกมาได้แทนความกังวล และเริ่มต่อบทสนทนา จะว่าไปฉันหน้าแบบนี้หรือไง มีรอยยิ้มด้วย ครับ ตอนคุณถ่ายโทรศัพท์ ผมเห็นคุณในยิ้มแป๊บเดียว ก็เลยรีบจับภาพ กลัวว่าคุณเนี่ยจะไม่ยิ้มอีก พอบอกจุดที่ถ่ายรูปอเล็กแบบมีรอยยิ้มเท่านั้น เจ้าตัวได้คำตอบว่าตอนไหนที่เขาแอบยิ้ม เหมือนไม่รู้ตัวเอง แต่ก็รู้ดี เขาถ่ายโทรศัพท์ไปยังภาพมากมาย ที่ไม่รู้ว่าไปโฟกัสถ่ายอิริยาบถของคาเทียตั้งแต่เมื่อไร อารมณ์เหมือนกับคุณพ่อ ผู้นั่งดูพัฒนาการของลูกชาย แบบนี้หรือเปล่า เจ้าของรอยยิ้มพูดขึ้น ขณะมองหน้าคนอ่อนกว่าด้วยสายตาละมุน ใช่ครับ แบบนี้เลย ถึงแป๊บเดียวแต่ผมเนี่ยก็จำได้แม่นว่าคุณยิ้มแบบนี้ เวลายิ้มเนี่ยหล่อจะตายไป ยิ้มบ่อยๆสิครับ ทำแต่หน้าดุ คนอื่นเขาจะนึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนดุเอา ให้เขาคิดแบบนั้นแหละดีแล้ว เพราะรอยยิ้มนี้มันเกิดขึ้นแค่บางช่วงเวลาเท่านั้น เวลาอะไร นายคิดว่าเป็นเวลาอะไรล่ะ จากที่นายถ่ายรูปฉันตอนถ่ายโทรศัพท์ แล้วตอนนี้คิดว่าเป็นเรื่องเดียวกันไหม เรื่องเดียวกันคืออะไรครับ งั้นตอนนี้ฉันยิ้มให้ใครอยู่ อเล็กเริ่มยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เมื่ออีกฝ่ายและจะเข้าใจอะไรยากกว่าที่เขาคิด ทว่าท่าทางของคาเทียที่หันหน้ามองซ้ายขวา เหมือนหาอะไรสักอย่าง ก็ทำให้เขารับรู้คำตอบได้ไม่ยาก เปล่า คุณทำให้ผม คุณทำให้ผมดูว่ายิ้มยังไงในวันนั้น อเล็กอยากกุมขมับเสียตอนนี้ แต่ด้วยเป็นคนที่ค่อนข้างรักษาภาพลักษณ์จึงได้แต่สงวนท่าทางนั่น ท่าทางที่หมั่นเคี้ยวคนที่อ่อนกว่าเอาไว้ ไม่เข้าใจหรืออย่างไรว่าเขาสื่ออะไรในตอนนี้ ในเมื่อรอยยิ้มวินาทีนี้เขามอบให้กับคาเทีย ในวันนั้นมันก็คือเรื่องเดียวกัน ช่วยคิดให้มากกว่านี้ไม่ได้หรอ สถานการณ์ที่กลับมาเป็นปกติ ในตัวคาเทียทำให้อเล็กวางใจ แม้แต่การระวังเรื่องอื่นๆร่วมด้วยก็ตาม มันน้อยลงยามความสุขแทรกเข้ามาในชีวิตแถมความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปในทุกช่วงเวลาด้วย คาเทีย เป็นยังไงบ้าง เข้ากับเพื่อนๆเขาได้ไหม อเล็กเปิดคำถาม ขณะที่มือก็ทำงานไปด้วย บอดี้การ์ดที่เราให้แฝงตัวเข้าไปเป็นนักศึกษาเนี่ย รายงานมาว่าเข้ากันได้ดีมากครับ ดูเหมือนว่าคุณคาเทียจะได้สังคมที่ดีมาก ดีแล้ว ให้ดูไว้อย่าคลาดสายตาล่ะ รับทราบครับ คนสนิทอย่างจอร์จตอบรับพร้อมกับยิ้มน้อยๆ จะมีใครในโลกที่ห่วงใครสักคน จนให้บอดี้การ์ดถึงกับปลอมตัวเป็นอาจารย์สอนในรั้วมหาลัย และหากคนอายุน้อยเข้าไปเป็นนักศึกษา บอดี้การ์ดแต่ละคนของอเล็กนั้นไม่ใช่บุคคลธรรมดาทั่วไป ที่มีเพียงทักษะการต่อสู้ หรือว่าถูกฝึกเพียงการป้องกันเจ้านาย แต่การศึกษาพวกเขาก็ไม่ได้น้อยหน้าใครในสังคม ต่อให้ลาออกจากการทำงานให้อเล็ก ใบปริญญาที่มีก็สามารถนำไปต่ออาชีพได้ เรื่องเรียนเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีใช่ไหม รายงานหน้าห้องอาจารย์เขาก็ชมมา อเล็กถามคาเทีย หลังจากมารับที่มหาลัย หากวันไหนว่างพ่อมาเฟียหนุ่มก็จะเป็นฝ่ายมารับด้วยตัวเองเสมอ คุณรู้ได้ยังไงครับ ก็เพื่อนนายบอกมา ฉันเป็นห่วงเรื่องเรียน ก็เลยถามพวกเขาดู คนตอบตะกุกตะกักเล็กน้อยในช่วงแรก โดยปกติแล้วคาเทียไม่ใช่คนช่างสังเกตหรือว่าจ้องจับผิดอะไร แต่นี่สวนคำถามกลับมา แทนที่จะสวนกลับเป็นประโยคคำตอบ จริงเหรอ ไม่ใช่ว่าคุณรู้จักกับอาจารย์ ก็เลยถามกันง่ายๆเหรอครับ แทบหักพวงมาลัยรถ อเล็กหันมองคาเทียอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนระบายยิ้มออกมา ก็เป็นลูกชายของเขานี่ จะไม่ให้เหมือนกันได้อย่างไร ถึงจะถูกเลี้ยงมายังไม่รู้ว่าพ่อเป็นใครก็ตาม เขาไม่เชื่อว่าเขานั้นจะไม่สอนลูกเรื่องการหัดสังเกต หรือว่าไหวพริบเลย เพราะนั่นถือว่าเป็นจุดแข็งของอดีตมือขวาที่สูญเสียชีวิตไป ทำไมคุณนิ่งล่ะครับ ฉันเคยคิดว่านายเนี่ยเป็นประเภทเอออหอหมก และมักไม่สังเกตไม่สงสัยนะ มองอะไรตรงๆด้านเดียวไม่ได้มองอะไรซับซ้อน ผมมองหลายๆมุมในบางเรื่องครับ แต่ไม่ใช่ทุกเรื่อง สังเกตว่าช่วงนี้เนี่ยมีนักศึกษาบางคน คอยสังเกตผมอยู่ แล้วก็หน้าตาเดิมๆ จากที่สังเกตมาหลายเดือน ผมจึงคิดว่าน่าจะเป็นพวกของคุณนะครับแถมอาจารย์ในมหาลัยบางคนนะ ก็แนะนำผมดีกว่าเด็กคนอื่นด้วย จะไม่คิดได้ยังไงล่ะครับ อเล็กถึงกับหัวเราะขึ้นมา ใช่ว่าคาเทียนั้นไม่สนใจ แต่แอบเก็บความสงสัยนั้นเอาไว้และคอยประเมิน ต่อให้ผมจะไม่รู้ว่าคุณพ่อทำงานให้คุณหนักมากกว่าเป็นบอดี้การ์ด ไม่รู้ว่าคุณเป็นมาเฟียที่ทรงอำนาจแค่ไหน แต่พ่อก็ไม่ใช่ไม่สอนผมนะ เรื่องการสังเกตคนนะ จะมีก็แต่เรื่องพละกำลังและการต่อสู้ที่ทำให้ผมปกป้องตัวเองไม่ได้ ไม่สมกับเป็นลูกของท่าน ไม่ใช่แบบนั้นหรอก อเล็กพูดแทรกขึ้นมา เมื่อสีหน้าของคาเทียนั้นเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความทุกข์ เพราะว่าเขาเนี่ยมั่นใจว่าเขาจะปกป้องนายได้ จึงไม่จำเป็นต้องให้นายเข้าไปรู้เรื่องโลกส่วนตัวของเขาทั้งหมด ไม่ต้องนึกถึงเรื่องที่ผ่านมา เพราะตอนนี้ฉันปกป้องนาย และจะปกป้องนายตลอดไป สัญญาว่านายเนี่ย จะไม่มีวันเผชิญกับเรื่องราวแบบนั้นอีก คนฟังนึกยิ้ม และรู้สึกอบอุ่นมาก เมื่อฝ่ามือใหญ่ยกวางบนหัว เขารู้สึกปลอดภัยจนมั่นใจว่า ต่อให้เผชิญกับอะไรคงไม่กลัวอีกแล้ว กับอดีตที่เจ็บช้ำทางร่างกายและจิตใจเช่นกัน มันเป็นเพียงภาพฝันร้ายที่ได้ถูกลบล้างไปแล้วก็เท่านั้น ระหว่างทั้งสองคนนั่งกินข้าวอยู่ร้านอาหารติดชิดริมถนน คาเทียขอตัวไปเข้าห้องน้ำ แต่ด้วยเวลาที่นานกว่าปกติทำให้อเล็กนึกสงสัย ประกอบกับสายโทรศัพท์คนสนิทที่โทรเข้ามา ถึงเขาจะออกมารับคาเทียตามลำพังคนเดียว แต่ก็ใช่ว่าจะไร้คนซุ่มคอยติดตาม ดูเหมือนว่าเขาคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว กับพวกเห็บหมัดที่กล้าเข้ามาเกาะชีวิต รถหนึ่งคันที่ขับตามกลุ่มคนที่พาตัวคาเทียไป ยังคงทิ้งระยะห่างไม่ให้ศัตรูนั้นรับรู้ รอจนกว่าคนเป็นนายจะสั่งให้เคลื่อนไหว ด้านอเล็กรีบขับรถออกตามพิกัดของบริการซึ่งล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้ เขาห่วงสภาพจิตใจของคาเทีย ไม่ต้องการให้กลับไปเป็นแบบเดิมอีกแล้ว ด้านคาเทียประคองสติของตัวเอง เขายังเชื่อว่าอเล็กนั้นจะต้องตามมาช่วยเหลือเขาทันแน่ เพียงนึกถึงใบหน้านั้น เขาก็ไม่นึกเกรงกลัวอะไรอีกแล้ว แค่ในตอนนี้รักษาเนื้อตัว ไม่ให้มีสภาพรอยช้ำก็พอแล้ว อย่างน้อยๆ เขาก็ไม่ได้ด่าว่าอะไรให้ศัตรูต้องลงไม้ลงมือ เป็นคนรักของมันเหรอ ไม่นึกว่าอเล็กเนี่ย มันจะไปคว้าคนที่เคยถูกทะลวงมาไม่รู้เท่าไหร่ นายเป็นลูกชายของเขา อดีตมือขวาของมันไม่ใช่เหรอ ถูกพวกริชาร์ดเนี่ยรุมมากขนาดนั้น <laughs> ยังรอดมาได้ ถือว่านายเนี่ยเก่งเชียวนะ คนฟังอย่างคาเทียสะเทือนใจไม่น้อย ภาพในวันนั้นมันลบไม่ได้ แต่ก็ใช่ว่าจะต้องหยิบมาเป็นปมในใจ ให้ชีวิตไม่ได้เดินไปข้างหน้าต่อ ให้ชีวิตไม่ได้เดินต่อไปอย่างเส้นทางข้างหน้าต่อ พูดไม่ออกหรือไง ก็มันคือเรื่องจริง ฉันยังมีคลิปที่นายเนี่ยถูกเล่นสนุกกับคนหลายคนอยู่เลยนะ นายอยากดูไหมล่ะ คาเทียพยายามนิ่งให้ได้มากที่สุด เขากัดฟันกับมือแน่นและนิ่งเงียบ ทว่าอยู่ๆรถก็เบรกอัตโนมัติ ตรงทางเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง ลงไปดู ว่ามันเนี่ยไปรถใคร ผู้เป็นนายสั่งด้วยเสียงสงสัย แต่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นรถของมาเฟียกลุ่มอื่น เนื่องจากสภาพรถธรรมดากึ่งเก่า กระจกไม่กันกระสุน ไม่มีใครใช้รถแบบนี้หรอก แต่มันคือแผนของอเล็กที่ต้องการให้ศัตรูนั้นค้างคาใจ โดยส่งบริการกลุ่มหนึ่งไปก่อนสักสองคน โดยส่งบริการกลุ่มหนึ่งไปก่อนสักสองคนให้ขับรถธรรมดา เพื่อดักหน้าก่อนที่อีกฝ่ายนั้นจะถึงที่หมาย และรถของพวกเขาจะตามไปประกบทันที บริการของอเล็กทำทีลงจากรถบอกว่าอยากคุยกับผู้เป็นนาย เขามีเรื่องสำคัญต้องพูด คนอยู่ในรถได้ยินแบบนั้นจึงรีบลงจากรถมา ซึ่งมันเป็นไปตามแผนที่รถของมือขวาและอเล็กจะเข้าโจมตีทันที บริการก่อนหน้าจึงเข้าไปชาร์จตัวศัตรู กดหน้าลงกับพื้นดินเอาไว้ ยกเว้นเพียงแต่คนที่เป็นนาย ที่ยืนหัวโดกำลังจะหยิบปืนออกมาจากกระเป๋าเสื้อ คาเทีย ราวกับเสียงสวรรค์เป็นสัญญาณให้คาเทียนั้นรู้ตัวว่าควรขยับ ไม่บาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม ไม่ครับ อเล็กมองสีหน้าไม่ค่อยดีของอีกฝ่าย ขณะถามไปด้วย แม้จะได้คำตอบ แต่ก็คล้ายกับว่าอีกทางนั้นเหมือนมีเรื่องอะไรไม่สบายใจ ฝ่ามือใหญ่ยกแตะแก้มนุ่มนิ่ม เพื่อจับอาการก่อนหน้า ก่อนที่จะถามขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา มีอะไร มันทำอะไรนาย มันมีคลิปผมอยู่ คลิปเมื่อไหร่เดือนก่อน ก่อนคุณจะไปช่วยตัวผมออกมาได้ เพียงเท่านั้น อเล็กพันสั่งให้คนสนิทไปหาทันที และสาวความมาให้ได้ว่ามีใครบ้างที่มีคลิปเหล่านั้น ทางคาเทียไม่ได้รู้สึกแย่ยามมีคนถูกทรมานให้บอก เขารู้สึกว่าต้องปกป้องตัวเอง และนั่นก็เพื่อความสบายใจของคนที่เรารักและเทิดทูน ใช่ อเล็กคือคนพิเศษของเขาคือฮีโร่และเป็นผู้พิทักษ์ เขาอยากอยู่ภายใต้ปีกที่ใครต่างก็เรียกว่า ที่ใครๆต่างเรียกว่ามาเฟีย เพราะมันให้ความอบอุ่นแก่ตัวเขา จัดการพวกมันให้หมด พวกที่มีคลิป และสาวตัวคนที่เกี่ยวข้องในวันนั้นมา ฉันจะจัดการพวกมันด้วยมือของฉันเอง อเล็กบอกกับคนสนิทก่อนจะพาตัวคาเทียกลับมาที่รถ เขาไม่อาจให้คนสำคัญของตัวเองที่ยกให้เป็นคนรักอย่างไร้ข้อแม้ เห็นภาพเลือดหรือว่าเสียงที่สยดสยองก่อนจะตาย เขาจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องคนที่เขารัก ต่อให้การเกี่ยวข้องในครั้งนี้จะเป็นคนทั้งโลก ดูเหมือนว่าคนที่ทารุณกรรมคาเทียในวันนั้น ก่อนเขาจะไปถึงจะไม่ใช่แค่พวกที่เขานั้นส่งลงนรกไปเสียแล้ว คงต้องตามเก็บให้หมด เพื่อความสบายใจของคาเทีย บนตึกสูงเสียดฟ้าในยามราตรี คาเทียยังคงนอนหนุนบนแผ่นอกกว้างที่มีกลิ่นน้ำหอมประจำตัวอ่อนๆของอเล็ก พื้นที่ปลอดภัยของเขา ยามรู้สึกกลัวพอได้อยู่ใกล้ชิด ความหวาดระแวงก็พลันมลายหายไปอย่างทันที เสมือนกับเป็นยาวิเศษ ยังกลัวอยู่ไหม ไม่กลัวครับ ผมรู้ว่าคุณเนี่ยจะมาช่วยผม ฉันคลาดสายตานิดเดียว ยังดีที่มีคนของเราเนี่ยคอยแอบติดตามอยู่ ฉันจะจัดการเรื่องคลิป และคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ทั้งหมด นายไม่ต้องห่วงนะ ผมรู้ว่าคุณเนี่ยทำทุกอย่างได้ครับ คุณอเล็ก แต่อย่าชะล่าใจนะครับ ผมไม่อยากเสียใครไปอีกแล้ว คนฟังหรี่สายตาอ่อนลง เขาลูบหัวคนที่นอนซบก่อนลงไปจูบยังศีรษะของอีกฝ่าย เป็นการจูบแบบทั้งเอ็นดู พร้อมกับประโลมไปด้วย คาเทียยิ้มปิ่มรับสัมผัสจากบนศีรษะ พร้อมกับใช้แขนกอดตัวของอเล็กเอาไว้ ฉันจะปกป้องนาย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากต้องการการปกป้อง ฉันจะปกป้องนายให้ถึงที่สุด ไม่ว่าจะต้องแลกอะไรก็ตาม หรือไม่ว่านายจะเจอเรื่องทุกข์ใจอะไร ขอเพียงให้บอกฉัน อย่าปิดบัง อย่าเก็บเอาไว้เพียงคนเดียว ฉันจะคอยอยู่เคียงข้างนาย จะสุขจะทุกข์ จะร่วมกันรับผิดชอบไปด้วยกันนะ ขอเพียงนายบอกฉัน ไกลใกล้แค่ไหน ฉันก็จะรีบไปอยู่ข้างๆตัวนาย ค่อนอ่อนกว่าขยับตัวลุกขึ้นเล็กน้อย เงยหน้ามองเจ้าพ่อใหญ่ ที่ใครๆนั้นต่างก็เกรงกลัว ทว่าวินาทีที่อเล็กอยู่กับเขา เขาก็เป็นเพียงคนหนึ่งคนที่รักเป็น และอยากจะปกป้องคนที่ตัวเองรักเท่านั้น ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่คุณไม่ทิ้งผมในโลกและชีวิตที่โหดร้ายแบบนี้ คาเทีย โลกใบนี้สวยงามเมื่อมีนาย สำหรับฉันแล้ว มันยังคงสวยงามถ้านายเนี่ยยังอยู่กับฉัน และเมื่อเรายังอยู่ด้วยกัน นายจะไม่มีวันเห็นโลกและชีวิตที่แสนโหดร้ายแน่นอน อยู่ให้มีความสุขเถอะนะ รู้ไหม ไม่ว่าอะไร ฉันก็จะหามาให้นาย หากมันเป็นความสุขและรอยยิ้มของนายนะ คุณจะมาตามใจผมแบบนี้ไม่ได้นะครับ ทำไมอ่ะ ฉันรักนาย นายรักฉัน เรารักกัน ฉันจะเอาใจคนรักไม่ได้เหรอ ที่คุณพูดนะหมายถึงว่าต่อให้ต้องแย่งชิงจากใคร หากเป็นสิ่งที่ผมต้องการ คุณก็จะทำ ก็จริง ชีวิตฉันโตมาแบบนี้ ไม่มีอะไรที่ฉันอยากได้และไม่ได้ แต่คุณต้องปรับนะครับ นั่นเท่ากับว่าคุณเนี่ยอาจจะเผลอทำร้ายคนที่บริสุทธิ์นะ <laughs> อเล็กหัวเราะอีกครั้ง ก่อนจะดีดหน้าผากคาเทียอย่างเบามือ นี่แน่ ฉันไม่ทำหรอกนะ เพราะนายคงโกรธและคงเกลียดฉัน ฉันจะทำตามความปรารถนาที่เป็นความสุขของนายจริงๆ ฉันจะทำตามความปรารถนาที่เป็นความสุขของนายจริงๆเท่านั้น โอเคไหม คาเทียพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะซบลงไปยังอกกว้างอีกครั้ง พร้อมก็บอกคำหวานปิดราตรีเข้าสู่ห้วงนิทราของกันและกัน ขอบคุณ นอนหลับฝันดีนะครับ มาเฟียสุดที่รักของผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวความรักของคาเทียและอเล็ก หากชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ